เรามาถึงห้วยห้วยห้วยระวี
ห้วยระวี
ห้วยระวีนะคะห้วยน้ำสายสำคัญ มาถึงแล้วนะคะพี่พี เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ห้วยระวีพาเด็กๆแม่แม่แม่นะคะมา ดื่มน้ำนะดูสิคะพี่พี่โอ้โห สวมบทบาทนักกีฬาว่ายน้ำกันอื้อหือพี่น้อง อย่าไปไกลเด้อแม่ต้อยเป็นห่วง
ต้อยกลัวน้ำ
แม่ต้อยกลัวน้ำ เล่นกันดีๆนะอย่าเล่นกันแรงนะพี่น้องคู่นั้นน่ะ
บ้านไม่เคยมีน้ำ
บ้านไม่เคยมีน้ำค่ะ
ก็จะถ้าจะ มาหาน้ำก็มาห้วยนี้ก็เดินตั้งสามสี่โลแล้ว
อืม เล่นกันดีๆเล่นกันดีๆเพชรอาบน้ำหน่อยเพชร โอ้ไม่ใช้ อร่อยอร่อยกับหาหญ้ากิน
หาย ไม่เห็นแก้ว
นั่นไงน้องเล่นอยู่นั่นไง
หายไม่ชอบเล่นไม่รักลูกนะ
<laughs>
เอาชอบเล่นลูกมันนี่
ปล่อยเขาแม่ปล่อยเขาแม่
ปล่อยอิสระค่ะวันนี้ เต็มที่เลย
พี่นบ
พี่นพเป็นนักดำน้ำพี่นพหาย
ชอบเลย
ดม
<laughs> บุ๋ม พี่นพเป็นนักกีฬา
แม่กระทงแม่
กระทงกระทงใส่กะลาของเรานี่เขาเรียกว่าอะไรคะพ่อประทีปเหรอหรือไม่ใช่
ไม่
ไม่รู้
ตรงสายแบบตรงที่
ก็ การที่มัดโซ่อย่างนี้ไว้เนี่ยเป็นวิธีการป้องกันอย่างหนึ่งใช่ไหมคะพ่อ
ครับ
กันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยลึกหรือเปล่า ก็ให้เขาเล่นในระยะที่ปลอดภัย
ไม่ใช่เพราะว่าเพราะว่าเรา มาคนเดียวด้วยกลัวเอาไม่อยู่ไงลูก
อืมครับ
เดี๋ยวก็จะพากันอพยพ <laughs> พ่อตามไม่ทันนะ
<laughs> อพยพไปฝั่งนู้น
เล่นน้ำดีใจแล้วมันไปเล่นไปเลย
ตะเลิดไปเลยดูดูดูแก้วดูแก้วดูหน้าตาแก้ว
แม่ชายเต็มที่แล้ว
ไม่ใช่โอ้ย
น่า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 ไปทำลูกทำไมน่ะ
เพชรเพชรเพชรไม่เอาเพชรไม่เอา น้องน้องไม่เอาแล้วน้องหนี โอ้เครียดเครียด
โอ้โห
แม่คะแม่เพชรไม่ให้หนูเล่นน้ำ
<laughs>
โอเคยัง มวนบอโอ้ยไม่ใช่เอาอีกรอบโอ้ย ไอเสือน้อยไอเสือน้อยยังไงนี่เสือน้อย
กินดิน
ป้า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 
อ่ะนายไม่เอาแม่
พ่อแม่มีโอ่งมีอะไรเรากินเลย
แต่ดินตรงนี้สะอาดนะหนูว่า
สะอาดสะอาด
เพราะว่าไม่มีรอยไม่มีรอยวัวลง
ฮะ
แสบ มันแสบนี่ครับแม่
เจ๊เพชร เพชรก็ดันดีนะ
เขากลัวลูกสาวหล่ะเขาหาเขาจม
ใช่
อาบน้ำก็บ่เปียกหัวไม่เป็น
<laughs>
ประหยัด
ประหยัด
ไม่ต้องประหยัดหรอกพ่อเอาน้ำไว้ให้เยอะ
โอ้เพราะว่าอาบน้ำบ่หอดหัวนี่เห็นบ่
อ่ะอ่ะ
ดึมเลย
ไปเรื่องบุญเฮ้ยไปหัว
โอ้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 มุน แป้นมืด เออโอ้ยมวนมวน มวนบ่เพชรเอ้ย
แก้วแก้วว่าบ่หันไปหาแม่เพชร
<laughs> เพชรมวนบ่ โอ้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 ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ความซ้ายความขวา โอ้ยตุ่มตามตุ่มตาม
วันนี้วันอะไรลูก
วันนี้วันลอยกระทงค่ะ
แมนบอกไหนแม่เอากระทงมาไหน
สี่อันค่ะ
นี่ค่ะ
สี่อัน
สมาชิกสี่เชือก
นี่ค่ะ
สี่เชือก มา
กระทงของครอบครัว Kaewta Family นะคะ
อันนี้ของแก้วตาเหรอ
นี่กระทงของครอบครัว
วันนี้ วันนี้เนาะครอบครัว
ไหนไหนของไหนของพี่นพ
Kaewta Family จะมาลอยกระทงก่อนเวลา เพราะว่า
อย่าเดินทางกลับบ้าน
จะเดินทางกลับบ้าน
แม่ได้เอาไฟแช็กมาไหมเนี่ย โอ้นี่มีอยู่มีอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ด้วยมาถ้าเราเดินทางกลับค่ำมัน
มันจะมืด
มันจะมืด
ไม่หรอก วันนี้มาขอขมาแม่น้ำเพราะว่าเมื่อโควิดที่แล้วก็มาเล่นตรงนี้ วันนี้ก็เลยพาครอบครัว Kaewta Family มาขอขมาแม่น้ำนะคะ ที่ให้แก้วตาได้เล่นได้ฉี่ได้อะไรทุกอย่างค่ะลอยตุ๊บป่องอยู่เลย <laughs> เลยมาขอแม่น้ำคงคานะคะ
<laughs> ทั้ง ทั้ง ทั้งทั้งครอบครัวแหละเนาะใช้น้ำ
ใช่ ครอบครัวมีแก้วตา
ครับ
พี่นพเดือนฉายแม่เพชรพ่อคุกพ่อดอย
พ่อดอย พ่อรุนแม่ต้อย
สมยศมิระมิรันตี อุดมศักดิ์ศิรานีและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ร่วมลอยกระทงด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับป่ะเราลอยตรงไหนคะ
ลอยมุมนี้เลย
ลอยมุมนี้เหรอ
ปล่อยให้น้องเขาเล่น
ปล่อยให้น้องเขาเล่น ทางนั้นก็เล่นไปนะคะเอาอันนี้ค่ะนี่ค่ะหนูหนูมีเทียนหนูมีเทียนอยู่ข้างในอะค่ะพ่อ
นี่มีเทียนนี่พอเอาไปเทียน
นี่นี่
อ๋อ ไปไหนจะไปไหนจะไปด้วยเหรอ
เห็นพ่อเห็นพ่อกับแม่มานี่ก็จะขึ้นแล้วนะ
จะไปลอยกระทงกับพ่อกับแม่ใช่ไหม
นี่บนนี้เลย
ได้ได้แต่เดี๋ยวหนูไปทางนั้นดีกว่า
มาลูก
โอ้ยโอ้ยตุ่มเพชร เพชรกับพ่อเพชร เอ๊ะทางดีๆมีพี่มิ้นทำไมไม่ลง แม่น้ำห้วยระวีนะคะ แม่น้ำโอ้ยลื่นลื่น <laughs> ตมตม
แสงไหมลูก โอ้ปลาปลา
ไม่เป็นไรค่ะ
ว่า
เอ่อย้อนแสงหน่อยแต่ว่าเอาบรรยากาศก็ได้ค่ะพ่อ
อันนี้ของแก้วตานะครับ
ครับ
แม่แม่อยู่ตรงนั้นเลยเอาแม่แม่จุดแล้วแม่ส่งมาเอา
มันเป็นขี้ตมใช่ค่ะเป็นขี้ตมมากๆเลย
น้ำเยอะเด้ปีนี้เรามาตอนนั้นหน้าแล้งไง
ค่ะ
แม่ขยับมานี่หน่อยก็ได้ เพราะว่ามันจะได้มีทางไป เฮ้ยแก้วแก้วแก้วที่นี่
พอรุนปล่อยไปแล้ว ปล่อยแทนเด็กๆก็แล้วกันนะคะในนาม
หายพ่อกับแม่ก็พากันขึ้นหมดเลยนะ
เนาะไม่มี
เอาไม่มีพ่อกับแม่เฝ้าไม่กล้าเล่น
บอกพี่นก
อืมพี่นพคนดื้อเออคนดื้ออะไรนะ
ละมุนบอย
ละมุนบอยอ้าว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 
จะติดจะติดกิ่งไม้ไหมคะเนี่ย
ไม่ติด
ครอบครัวช้าง
แม่เพชร
แก้วตานะคะ
อ่าดอกไม้สวยด้วยดอกไม้ที่ไหนเนี่ยแม่ต้อยปะ
ดอกไม้ในบ้านค่ะ อุ้ย บ่เห็นพ่อกับแม่คืนหมดเลยเพชรเอ้ยอยู่นี่ เพชรจ๋า อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อยู่นี่อยู่นี่
อืม
อยู่นี่อยู่นี่
อันนี้อะไรแม่ฉายใช่ไหมแม่ฉายแม่ฉาย
สายพ่อ
แม่ชาย
นะสาธุแม่น้ำ
ส
สาธุ
คงคา
าธุสาธุ
ลูกมาขอขมาครอบครัว Kaewta Family นะคะและเอฟ
พัดอันนั้นพ่อ
ซี ทุกท่านมาขอขมาแม่น้ำที่ ได้พาแก้วตามาเล่นเมื่อ โควิดที่แล้ว
ด้านอันเนี้ย
ก็เล่นทุกอันนี้แหละแม่ทั้งปีทั้งชาตินั่นแหละ
<laughs>
ขอขอให้ลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญนะคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ให้ซุ่มเย็นเหมือนซุ่มเย็นเหมือนสายน้ำนี่แหละ
พ่อขึ้นเอาพี่นพเร็วพี่นพอย่าไปนะแน่แน่พี่นพกลับมากล้วยแม่หมด
ไปแล้วนะคะ
เต็มรถ กล้วยหมด
ก็ ค่อยๆไปเนาะค่อยๆ เคลื่อนไปเหมือนครอบครัวเราเนี่ยแหละค่ะค่อยๆเหนียวแน่นค่อยๆมั่นคง ค่อยๆอยู่ด้วยกันก็วันนี้เรามาขอขมาพระแม่คงคานะคะขอ ขมาที่เราเคยใช้เคยนำน้ำมาใช้ดื่มอาบกินสารพัด อย่างเลย
สรุปแล้วแม่ฉายนำหน้า
ไม่ใช่น้ำหน้าแล้วแล้วเล็กๆนั่นของใครคะแม่
พี่นพกับแก้วตาไปทีหลังแล้วนั้น
เออพี่พี่น้องกับแก้วตาไปทีหลัง
น้ำไม่ไหล
ก็ ก็ค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆเคลื่อน ก็วันนี้พาพี่ๆมาลอยกระทง ไม่ไปติด
เดี๋ยวหาน้องอยู่
ฮะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ต้องขอลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวไปดูน้องละสงสัยรอพี่กับแม่หาย สวัสดีค่ะ